สำหรับใครเป็นเจ้ามือเขย่าไฮโลหน้าลายอยู่ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องช่างบอยพระราม2นะครับสำหรับวันนี้ช่างบอยจะมารีวิวจานวงเดือนนะครับขั้ว52นะครับตูดจานสวยมากๆจากอาจารย์วัดดวงสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เขย่าไฮโลหน้าลายอยู่นะครับชุดนี้ผมแนะนำมากๆนะครับก็จะได้จาน1ใบลูก1ชุดอย่างนี้นะครับเป็นเม็ดงานทั้งหมดเลยนะครับ เวลาเราไปเล่นจริงอาจจะลงเม็ดงาน2เม็ดวัดดวง1เป็นเสียงประกอบก็ได้หรือลงเม็ดงาน1เม็ดวัดดวง2ก็ได้นะครับ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับเดี๋ยวผมลอง test เม็ดเดียวก่อนนะพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้จักจานวงเดือนเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าการใช้งานมันเป็นแบบไหนนะครับคือหลักการทำงานของจานวงเดือนเนี่ยชุดนี้มันเป็นจานวงเดือนขั้ว52เราเขย่าหน้าไหนไปก่อนก็ได้นะครับแต่ต้องกลับมา หน้า5หน้า2เพื่อจะสั่งเบอร์ต่อไปคืออะไรนะครับสมมุติเราเขย่ามาเปี้ยง เนี่ยถ้าเกิดเบอร์2มาอย่างนี้เราสามารถสั่งได้เลยเราจะเอาเบอร์อะไรก็ได้เบอร์6นะครับนะเบอร์3นะครับเบอร์เอี่ยวอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมสั่ง6ให้นะครับคือถ้าเกิดมันขึ้น5หรือ2เนี่ยเราสามารถสั่งได้เลยตอนนี้เอาเบอร์6นะครับเห็นไหม พอเขย่า6ปุ๊บ นะครับเราต้องกลับขึ้นมาแล้วไม่เลือก2เบอร์ก็คือเบอร์5กับเบอร์2ตอนนี้จะเอาเบอร์อะไร เอาเบอร์5มาแล้วก็เขย่า5นะครับ เราจะเอาเบอร์2มาก็ได้นะครับเขาเล่นไปฝั่งสูงเราเอาเบอร์2ขึ้นมาก็ได้อย่างนี้นะครับพอเรายก5หรือยก2ขึ้นมาแล้วเราสามารถเลือกอะไรก็ได้ทีนี้นะครับ ตอนนี้เอาเบอร์4อ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ คือเมื่อเรา5 2ขึ้นมาเนี่ยเราเลือกเลยจะเอาเบอร์ไหนนะครับก็จะวิธีการเล่นจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เล่นง่ายนะครับผมสำหรับใคร เล่นนะครับ ไฮโลหน้าลายอยู่นะครับ สำหรับใครเล่นไฮโลหน้าลายอยู่ก็เหมาะมากๆจานวงเดือนนะครับสามารถ ทัก ID Line นะครับหรือช่องทาง Facebook ทางแฟนเพจนะครับหรือโทรมาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ได้เลยนะครับสำหรับใครเล่นจานวงเดือนนะครับเล่นไม่ยากนะครับผม สำหรับลูกค้าต่างประเทศสามารถสั่งมาได้เลยนะครับจานแม่เหล็กตอนนี้นะครับช่วงนี้ส่งผ่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้หรืออยากให้ช่างบอยมารีวิวอะไรเพิ่มเติมอีกก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับผม